อ่า วันนี้ก็อยู่เกมฟรีใน Steam นะ ชื่อเกมอะไรอะ Fray Fight ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า นะ มีตัวละครให้เลือกนะ เก้าตัว เล่นตัวนี้แล้วกัน ความจริงก็แอบเล่นมาแล้วล่ะนิดนึง ไม่นิดอะก็เยอะอยู่ นี่ก็เวฟแรกครับยิงหนูไป มีอะไรมาก มีเวลานับถอยหลังเวฟอยู่นะครับ นี่พอเวลาหมดก็จะมีของมาให้ซื้อ นี่ก็เป็นเวฟที่สอง เป็นเกมที่เล่นเพลินมาก เหมือนจะไม่มีอะไรให้ทำนะ แต่ในเกมมีอะไรให้ทำเยอะมาก พูดอะไรของกูวะ ผ่านมาอีกเวฟ เออ รองเท้าไฟ โดนตีก็ไม่คิดอะไรมากนะ เลือดมันเพิ่มมาเองได้ นี่ไงเลือดเต็มละ นี่ไม่เชื่อเดี๋ยวลองโดนตีอีกทีหนึ่งอ่ะ นี่ไง เลือดสองทีเลย นี่เลือดค่อยๆเพิ่ม เป็นที่การเล่นตัวนี้ก็คือล่อมอนมาเป็นกระจุกแล้วยิงทีเดียว นี่ไง โอ้เก็บเงินด้วยครับ ก่อนเก็บเงินก่อนจบเวฟให้ได้เยอะๆนะ เพราะว่าหลังจบเวฟมันจะมีของมาให้ซื้อ Berserk คืออะไรฮะดี แล้วก็ในเวฟที่สิบก็จะมีบอสโผล่ออกมานะครับ ไม่แน่ใจจะสู้ไหวไหม เอ้ย เริ่มมีตัวประหลาดโผล่มาแล้ว เป็นตัวหัวดอกไม้ เพิ่งมาเวฟนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ มีตัวหินโผล่ออกมาแล้ว ไม่ชื่อตัวอะไร ไม่รู้ ยิงหนูไปก่อนแล้วกัน หนูนี่ฟาร์มง่ายสุดแล้วนะ นอกจากจะเลือดน้อยแล้วก็ยังได้เงินด้วย นี่ไง เอา เมื่อกี้ไม่ได้อะไรเลย ตอนนี้เริ่มเลือดลดเยอะแล้วนะ Berserk เราก็จะทำงาน ยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งตีแรง เป็นเปอร์เซ็นต์บอกตรงขวาบนนะ ดูได้ อัพ skill ขว้างหอกแล้วกัน มีเงินเหลือซื้อได้นะที่จริงแต่ไม่รู้จะซื้ออะไร เอา damage ขีแล้วกัน wave หลังๆก็จะมีตัวประหลาดโผล่มาเรื่อยๆ เลือดเยอะซะด้วย เฮ้ย เกือบโดนตี ตัวเมื่อกี้นี่ตีแรงด้วยนะ ก็พยายามอย่าโดนตีเยอะเกินไปนะครับ เลือดรีได้ก็จริงแต่มันรีช้าๆ นี่นี่ก่อนจบ wave ก็อย่าลืมเก็บเงินนะ สำคัญมาก นี่ อ่ะ นี่ อันนี้นะ ก็จะเป็นที่รีเลือดเพิ่มขึ้นมานะ ช่วยได้นิดหน่อยนะ เอา damage มาบ้าง โอ้ ของดี โอ้ เมื่อกี้โดนตีไปเยอะเลย ก็มีข้อดีนะ ก็คือเรามี buff berserk นะ ก็เลยโดนตีก็อย่าคิดมากนะ โดนตีก็ได้ damage มาฟรีๆ แต่โดนตีมากก็ไม่ดีเหมือนกัน โอ้ย โอ้ย จะตาย โดนตีเยอะเกินไป ถ้าเรายังไม่มี buff berserk ก็พยายามอย่าโดนตีนะฮะ เดี๋ยวมันเสียเลือดฟรีเยอะเกินไป แต่ถ้าเรามี berserk ก็ไม่คิดมากนะเวลาโดนตี อ่ะ ถ้าเรามี berserk ก็ซื้อนี่มาด้วยก็ได้ เพิ่มเลือดนะ ทีละห้าสิบ ได้อยู่ พยายามอย่าโดนไอ้ตัวเขียวๆนี่ตีนะ มันตีแรงมากเลย แต่ถ้าเลือดเยอะเกินไปก็โดนตีหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ เรามี buff berserk นี่ไปโดนตีบ้าง เอา damage อ๋อ แล้ว wave หลังๆ ยิ่ง wave เยอะ เวลาใน wave ก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะ ต่างจาก wave แรกมาก wave แรกนี่จะมีเวลาประมาณ สามสิบ วินะ แต่ wave หลังๆนี่มีให้เวลามาเป็นนาทีเลย ก็ผมเพิ่งเล่นเกมนี้ได้แป๊บเดียวนะ ยังเล่นไม่เก่งอะไรมาก แต่ก็พอเข้าใจเกมบ้าง หรือไม่เข้าใจ ถ้าเราเจออะไรที่เราไม่ต้องการเราก็ข้ามๆไปได้นะ หรือจะรีทิ้งไปเลยก็ได้ อ่ะเกาะ อ่า ตอนนี้ฝนตกแล้ว เสียงฝนเข้าไมค์ก็ต้องขออภัยด้วย เอ้ย ฝนตกแรงไหมเนี่ย ช่วงนี้หน้า เออ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ไปไหนมาไหนพกร่มด้วย โอ้ย โอ้ย อืม อ่า ใน ใน wave นี้จะมีตัวบินมาด้วยครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวบินมันจะโผล่มา wave ไหนอะ บางทีผมเจอ wave ที่เจ็ด wave ที่แปดนะ แต่นี้ผมเพิ่งเจอหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ผมก็ไม่ได้ดู แต่ตัวนี้เป็นตัวที่น่ารำคาญมาก อ่า โอ้น้ำพุมาแล้วกัน ดูดิผมแค่เดินไปเฉยบอสก็จะตายแล้วอ่ะ เอ้ยนี่ไงบอสตาย มีเวลาสิบวิด้วย รีบเก็บรีบเก็บ นี่ครับก็จะมีไอ้เห็นสีม่วงๆนี่นะครับไม่แน่ใจชื่ออะไร แต่เอาเอาไปเอาไปอัปเกรดได้ซื้อตัวได้นะ โอ้ได้ buff ฟรีด้วย อ่ะขอจบเรียนเก็บเงินให้ได้เยอะๆอ่ะเหมือนว่าจะได้ของใหม่มานะ เป็นรองเท้า รองเท้าเวลตันเหรออ๋อเราเป็นรองเท้าเวลสามนะมันจะกลายเป็นอีกขั้นหนึ่งไปเลย อ่ะผมไม่แน่ใจแล้วกัน ผมไม่แน่ใจนะแต่อ่ะถ้าเราเล่น Berserk ก็ซื้อเพิ่มเลือดมาแล้วกัน เอ้ยเปลี่ยนด่านแล้วนะเป็นด่านลาวาผมเพิ่งเคยถึงด่านครั้งแรกนะเนี่ย โอ้เล่นไปพูดไปนะไม่ได้คิดอะไรมากเป็นเกมที่เล่นเพลินมากนะ ถ้าอยากเล่นก็โหลดได้นะครับอยู่ใน Steam นะเป็นเกมฟรีนะไม่เสียเงินเลย เล่นสนุกมากนะ เล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ช่วงนี้มีแต่อะไรเครียดๆนะ ถ้าใครเครียดกับชีวิตก็เกมนี้ครับตอบโจทย์เล่นแบบไม่เครียดเลยเดี๋ยว เริ่มเครียดแล้วนะโดนตีเยอะเกินไป อ่าเราเล่นเราเล่น โอ้ย เดี๋ยวนะผมเอาไฟเผาลาวาได้เหรอวะเนี่ย ได้เลย เดี๋ยวตอนนี้ buff Berserk ครบเลยอิบ่อน้ำโอ้ยลืมเก็บไม่เป็นไร ผมมันเริ่มถึกแล้วนะเนี่ย ถึกแบบนี้ไม่ดีนะเหมือนผมจะเริ่มตีไม่เข้าแล้วเนี่ย โอ้ยจะตายจะตาย เวลา wave ก็จะหมดแล้วเลยต้องรีบเก็บเงินละ เดี๋ยวไม่มีเงินไปซื้อของ เอายังซื้อรองเท้าได้อยู่นี่หว่า อ่ะลดราคา item หน่อยแล้วกัน อ่ะ อาสายฟ้านี่ก็ดีนะครับ มันจะทำให้ตี มันจะเสริมการโจมตีทุกครั้งของเรามีโอกาสถูกสายฟ้านะก็ดีมากนะอันเนี้ย เฮ้ยนี่ไงน้ำพุ น้ำพุนี่ก็มีประโยชน์นะเนี่ยหลังๆนี่เริ่มใช้ประโยชน์ได้ดีละ เลี้ยงเลือดได้ดีมากเลยอะ โอ้มอน เริ่มเยอะนะเยอะไม่พอแถมอึดด้วยตีแรงอีกต่างหากนะเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะเรามี buff Berserk นะ ก็ มอนอึดก็ไม่ใช่ปัญหาเรานะ ยิ่งเราเลือดน้อยยิ่งตีแรงนะครับ buff นี้ Berserk แต่ก็พยายามอย่าให้เป็นเหมือนผมนะอันนี้เลือดน้อยเกินไปนะโดนตีอีกทีสองทีตายเลยนะเนี่ย โอ้โหแล้วดูน้ำพุมันเกิดทุเรศมาก ผมก็เก็บ เก็บได้แต่เกือบเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะเนี่ย โอ้ย อ่ะ wave ก็ใกล้หมดแล้วต้องรีบเก็บเงินโอ้ยโอ้ยจะตาย อ่าผมตายครับอ่าสำหรับ อ่าคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมตายนะครับอ่านี่ มี stat มีอะไรไม่รู้ให้ดูหลังจบเกมนะฮะม็อบฆ่าไปสองพันกว่าตัวนะ หมอกสร้างความหายได้แสนกว่านะก็เยอะอยู่นะ